ขอบคุณกิจกรรมดีๆจากน้องๆนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องยุงลายกับเด็กๆ อยากให้มีมาตรการอะไรต่างๆซึ่งสิ่งที่น้องๆมาทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็เป็นการตอบโจทย์ของโรงเรียนนะคะในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของยุงลายรวมถึงการป้องกันตัวเองให้กับน้องๆโรงเรียนวัดดาวเรือง ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ซอฟเซลนะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันยุงลายมาให้กับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนวัดดาวเรืองนะคะซึ่งก็เชื่อว่าน้องๆก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์รวมถึงโรงเรียนของเราก็ได้ใช้ประโยชน์ในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ